เรามาดูการ์ดใบที่1เนี่ยคุณได้การ์ดใบนี้ครับ ขอร้องไห้ให้หนึ่งกลุ่มนะน้องอีหมูตาบอกคุณแม่นะครับนะ การ์ดใบนี้นะครับเขาอยู่กับคุณนะเนี่ยอยู่ด้วยกันเลยฮะเป็นการ์ดเด็กผู้ชายนะครับแล้วก็มีผู้หญิงเนี่ยขี่กล่องนะฮะนะขี่คอเนาะนะครับแล้วก็มีน้องหมาอยู่ที่ท่าน้ำนะครับแล้วก็มีคนพายเรือเนี่ยฮะนะอยู่ในลำน้ำลำคลองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสภาพบรรยากาศของ บ้านตามชนบทอะไรอย่างเงี้ยฮะนะครับเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับว่าเขาอยู่กับคุณนะเนี่ยขี่ไปด้วยกันเลยฮะณตอนนี้ดวงวิดีโอขนลุกโอ้ขนลุกโอ้โอ้ขนลุกขนลุกขนลุกโอ้ย แรงเหมือนกันดินะบอกได้เลยนะครับนะคนที่คุณวางตำแหน่งไว้กับบ้านสีแดงเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นคนที่คุณนั้นผูกพันพอสมควรอาจจะมีการเลี้ยงดูปูเสือกันมาหรือว่าอาจจะมีการเคยเล่นมาก่อนหรือว่าเคยพูดคุยกันมาก่อนเคย มีความผูกพันที่ดีกันมาก่อนอะไรแบบนี้ครับเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กนะคุณยายเลี้ยงหนูตั้งแต่เด็กนะแม่ไม่ได้ค่อยได้เลี้ยงแต่ว่าคุณยายได้เลี้ยงมากกว่าอะไรเงี้ยฮะคุณน้าเหรอเล่นกันมายังกับเพื่อนเลยเล่นกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเป็นลักษณะที่ผูกพันกันมาเนี่ยแล้วถ้าถามว่าเขาเนี่ย อยู่สบายดีไหมก็ถือว่าสบายดีนะครับไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้แล้วก็เชื่อว่าอยู่กับคุณตามชีวิตคุณไปขี่กล่องไปด้วยนะเนี่ยแสดงว่าบ้านสีแดงส่วนใหญ่จะปวดหลังใช่ไหม ปวดหลังปวดเอวปวดคอบ่าไหล่ถูกไหมเขาเกาะอยู่นะคุณ เขาเกาะอยู่นะ เพราะนั้นแสดงว่าพวกคุณเนี่ยอาจจะมีอาการคอตึงไหล่ตึงบ่าตึงหลังปวดเอวปวดเอวคดเป็นหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่กับคุณเลยนะเขาอยู่กับคุณเลยนะบอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะไปไหนไปด้วยนะโดยเฉพาะเรื่องเวลาไปทำบุญหรือทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตามไปด้วยเสมอๆมันเหมือนมีความผูกพันกันและกันแล้วก็มักจะตามคุณไปในสถานที่ที่คุณทำบุญเสมอๆครับค่อนข้างที่จะ ผูกพันกันมากๆอ่ะนะฮะสนิทกันมากๆนะครับนะ เพราะนั้นยินดีด้วยเขาอยู่ในบ้านของคุณครับเขาอยู่ยังอยู่ถ้าไม่อยู่บ้านของคุณเขาก็ยังอยู่บ้านเขาเอาแบบนี้แล้วกันนะอาจจะอยู่บ้านเขาหรืออาจจะอยู่กับคุณแล้วก็มีเรียกว่าผูกพันกันไปผูกพันกันมายังอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ตามคุณไปทำบุญเสมอๆเนี่ยเอาละครับที่สำคัญเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะวางไว้หมดเลยอย่างพี่นันๆเนี่ยก็เป็นคุณพ่อคุณแม่และหลานสะใภ้นะนะฮะ คุณยายเนาะน้องฟ้าบอกคุณยายนะน้องนัทบอกคุณน้าอะไรเงี้ยพี่อาร์วรินทร์บอกคุณพ่อก็โอเคมีคนละคนนะแต่พี่ตาสีกล้วยทอดปันสุกบอกทุกคนเลยแสดงว่าลุมเกาะพี่ตาเต็มเลย ลุมเกาะพี่ตาเต็มเลยนะนะฮะโอเคนะครับนะ น้องน้าบอกจริงค่ะขนลุกนะ ไปขอส่วนบุญอ๋อน้าเลยไปขอส่วนบุญกับพี่หมอตอนไปสวดมนต์อ๋อ น้าคนนี้เหรออ๋อเหรอเพราะว่าหมอเบิ้ลไม่ได้รู้จักนะครับว่าคนตายคนนี้เป็นใครเวลาเราไปสวดมนต์กันในศาลนะฮะของอากงแปะลิงเนี่ยบางทีเนี่ยสวดอยู่หมอเบิ้ลก็จะเห็นดวงวิญญาณมาพนมมือด้วยเราก็จะบอกว่าในนี้มีใครมีญาติลักษณะแบบนี้ไหมเพราะว่าดวงวิญญาณเขาไม่พูดนะเวลาเขาเข้าไปแปลกมากเวลาเขาเข้าไปที่ตำหนักหรือว่าไปที่ศาลของอากงแปะเล้งเนี่ยวิญญาณส่วนใหญ่จะไม่พูดเราก็จะแบบว่าเห็นไหมเป็นลักษณะแบบนี้นะมีหรือเปล่ามีใครมีไหมก็จะค่อยอธิบายกันไปนะฮะนะพี่นานาบอกใช่ค่ะพี่อาวรินทร์บอกถูกค่ะพี่จ้าจันหลังข่าวสวัสดีนะฮะน้องฟ้าบอกเพิ่งปวดคอเมื่อวานเองวันนี้วันที่2นั่นแหละเข้ามาเกาะแกแล้วฟ้าเอ้ยนะน้องอีหมูตายบอกว่าขนลุกเลยเห็นไหมนะพี่แมวบอกว่าใช่ค่ะน้าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กผูกพัน ตึงตัวค่ะสนิทกันมากนะน้องเอบอกว่าแม่กับคุณยายจริงค่ะปวดหลังมากนะ แม่ชีบอกว่าคุณยายเลี้ยงแต่เด็กๆสวัสดีพี่น้องรักกระดาษเนี่ยเพราะนั้นนะครับเขาจะอยู่ที่บ้านของเขานะอยู่ที่บ้านของเขาหรือเขาอาจจะอยู่กับเราเรียกได้ว่าแวบไปแวบมาได้และอยู่กับคุณเรียกได้ว่ามีความผูกพันกันมีความติดกันสนิทสนมกันและอยู่กับคุณเลยนะครับใช้คำนี้นะใช้คำนี้นะว่าอยู่ด้วยกันนะครับณตอนนี้ก็ยังอยู่ไม่ไปไหนแล้วขี่คอกันไปเลยนะเนี่ย นะครับน้องนาบจริงค่ะผูกพันกันมากก่อนเสียถามหนูว่าถ้านาตายหนูจะเสียใจไหมโอ้โหสุดจริงเนี่ยแม่ชีเฉลิมบอกใช่ค่ะพี่ตาบอกปวดหลังมาก <laughs> หลายคนหลายคนอ่ะเรามาดูการ์ดนะฮะใบที่2นะครับสำหรับการ์ดใบที่2ใบนี้นะครับนะเราจะมาดูว่าแล้วสิ่งที่เราทำบุญให้เขาน่ะเขาได้รับหรือไม่นะตั้งแต่เขาจากไปจนถึงปัจจุบันวันนี้และวินาทีนี้นะครับตั้งแต่เขาจากไปจนถึงปัจจุบันวันนี้และวินาทีนี้นะครับนะเขาได้รับบุญที่เราทำให้หรือเปล่าเรามาดูไพ่ใบนี้กันนะฮะนับ1นับ2นับ3ได้การ์ดใบนี้จ้ะ ได้รับบุญเป็นรูปคุณยายนะเป็นรูปคุณยายนะครับนะแล้วก็พื้นหลังขาวเนาะแล้วก็มือปิดตาข้างหนึ่งแต่ว่าในมือสวมแหวนนะก็เรียกได้ว่าถ้ามีนิ้วสวมแหวนก็คือได้รับบุญเนี่ยนะครับตั้งแต่เราทำไปจนถึงตั้งแต่เขาจากไปจนถึงวันปัจจุบันวันนี้เขาได้รับบุญไหมก็ตอบว่าได้รับแต่ได้รับแค่แบบครึ่งๆกลางๆอาจจะได้รับไม่เต็มที่นะครับอาจจะได้รับไม่เต็มแบบ 100% นะอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เขาเคย ทำกรรมไว้จนทำให้เรารู้สึกว่า เขาเลยไม่สามารถรับบุญจากเราได้ 100% ใช้คำนี้เนี่ยทำไม ถามกลับคุณไปว่าถึงแม้จะผูกพันและสนิทสนม คุณเป็นห่วงเขามากรักเขามากแต่เขาก็ทำให้เราน้อยใจ หรือมีปัญหาระหว่างกันอยู่บ่อยครั้งเช่นเดียวกันถูกไหมครับ บางครั้งเขาก็พูดจานะพูดจานะครับเหมือนไม่เห็นค่าในตัวเราทั้งที่เรารักและผูกพันกับเขามากเพียงแต่เขาดูเหมือนบางทีก็เหมือนไม่เห็นค่าเราอะบางครั้งก็เห็นค่าบางครั้งก็ไม่เห็นค่าเราถูกไหมก็ทำให้เรารู้สึกแบบบางครั้งก็น้อยใจเขามากเพราะเรารักเขามากไงนะพอเขาพูดอะไรหรือทำอะไรไม่ดีเราก็จะน้อยใจเขามากๆหรือว่าทำไมเราถึงจะต้องเจอแบบนี้เราต้องโดนแบบนี้ทั้งที่เราก็ทำเต็มที่แล้วบอกอะไรก็ทำบอกอะไรก็ทำช่วยอะไรได้ก็ช่วยเต็มที่เสมอแต่ก็ยังโดนดุโดนด่าโดนว่าตลอดเวลานะจนทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจประมาณนั้นเลยเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีบางอย่างที่เขา ได้รับไม่ทั้งหมดจากเรา มันเป็นความรู้สึกจากหมอเบิ้ลนะฮะว่ารู้สึกว่าเราเองก็รู้สึกน้อยใจและไม่สบายใจกับเขาในบางเรื่องบางอย่างนะครับที่ตอนที่มีชีวิตอยู่ต่างคนต่างมีทิฐิกันบ้างถึงแม้ก่อนเสียชีวิตเราจะอภัยให้กันแล้วอโหสิแล้วแต่บอกได้เลยนะครับว่ามันมีบางเรื่องบางอย่างที่มันทำให้เราไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตกันนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีเรื่องที่จำเป็นจะต้อง อโหสิให้เขาอีกแล้วแต่ต้องบอกเขาว่าเราอโหสิให้นะ อโหสิให้นะพ่ออโหสิให้นะคุณนาอโหสิให้นะคุณยายอโหสิให้ทุกๆคนเลยใครทำอะไรกับเราไว้เราไม่คิดเลยหรอกตอนนี้เราทำบุญส่งให้อย่างเดียวเราไม่คิดอะไรเลยเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับนะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ้างจนทำให้เขาน่ะนะได้รับบุญจากเราไม่เต็ม 100% นะครับและคุณทำบุญแบบ ก็ทำไปอย่างนั้นใครว่าดีก็ทำดีใครว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ทำบุญมาเยอะก็จริงจนบางครั้งก็ เขาเรียกว่าอะไรไปเอาแบบฉบับวิธีการแบบนี้มาบ้างเอามูแบบนี้แล้วจะทำให้บรรพบุรุษได้อะไรเงี้ยบางทีพิธีกรรมของเราก็ไม่ได้นิ่งเสมอไปนะครับประมาณนั้นนะฮะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าลองบอกเข้ามานะครับสำหรับการ์ดใบที่2นะคุณ พี่เอกาจารีบอกว่าอากงอาม่าน้องๆและลูกค่ะประมาณนี้ครับก็ได้รับบุญบ้างไม่ได้รับบุญบ้างตามประสาครับนะฮะโอเคและการ์ดใบสุดท้ายนะครับการ์ดใบสุดท้ายนะเขายังไม่ได้รับบุญจากคุณเต็มที่นะบอกไว้แค่นี้ละกันนะครับแต่ได้มากเกิน 50% แน่นอนนะครับเพราะว่าถึงแม้จะมีอีกมือหนึ่งที่ปิดตาแต่ในมือนั้นก็สวมแหวนก็แสดงว่าเขาได้รับบุญนะครับแต่อาจจะแบบมี2อย่างว่า1ก็คือรับบุญไม่เพียงพอกับ รับได้บ้างไม่ได้บ้างนะสิ่งที่เราทำให้เขาเนี่ยบางครั้งเขาก็ได้รับบุญบ้างบางครั้งเขาก็ไม่ได้รับบ้างตามวาระกรรมของเขานะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือ บุญไม่พอนะตอนนี้ยังสบายไม่เต็มที่ต้องการพลังบุญอีกส่งบุญมาเยอะๆนะส่งบุญมาเยอะๆขอบุญเยอะๆตอนนี้ยังคงติดๆขัดๆอยู่ขอพลังบุญเยอะๆประมาณนั้นครับ นะฮะประมาณนั้นเป็นอย่างนั้นกันหรือเปล่าลองพิมพ์เข้ามาเนี่ยเรามาดูการ์ดใบสุดท้ายนะครับและบุคคลไม่ใช่และดวงวิญญาณของบ้านสีแดงต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่าดวงวิญญาณของบ้านสีแดงต้องการจะบอกอะไรหรือไม่เนี่ย ไพ่ใบนี้อาจจะบอกในเรื่องของเช่นเดียวกันก็ได้ครับที่เขาอาจจะไม่ได้รับบุญเต็มร้อยเนี่ยอาจจะไม่ใช่เราแล้ว อยู่ๆมันแวบขึ้นมาว่าเป็นในเรื่องของการที่เขาอาจจะเสียชีวิตแบบไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นฆ่าตัวตายไม่ว่าจะเป็นประสบอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นจนทำให้เขานั้นได้รับบุญไม่เต็มที่เพราะว่ายังคงมีกรรมจาก สุขภาพจากการถูกรถชนหรืออุบัติเหตุที่เจอมาหรือในเรื่องของการที่เรียกว่าฆ่าตัวตายนั่นเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเหมือนกันเหมือนกับบ้านสีฟ้าลักษณะคล้ายๆกันเลยทำให้เขาได้บุญไม่เยอะนะครับเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าลองตอบกันเข้ามานะ เราไปดูการ์ดใบสุดท้ายนะครับการ์ดใบนี้นะครับอยากรู้ว่าบรรพบุรุษนะดวงวิญญาณของบ้านสีแดงนั้นเขาอยากบอกอะไรเนี่ยนับ1นับ2นับ3คุณได้การ์ดใบนี้ครับ ได้เป็นชาวประมงนะครับแล้วก็มีออกหาปลานะครับแล้วก็มีทะเลกลับเข้ามาได้ปลาตัวเบอเริ่มเลยเนี่ยกลับเข้ามาได้ปลาตัวเบอเริ่มเลยนะฮะนะครับเอาละครับการ์ดใบนี้นะครับเป็นการ์ดบอกตรงๆเลยว่าอยากได้บุญเยอะๆไม่อิ่มนั่นเองนะฮะนะครับไม่อิ่มไม่พอนะครับยังคงต้องการเพราะว่าร่างกายยังลำบากลำบนอยู่ยังมีความเจ็บป่วยอยู่ยังเดินไม่ถนัดยังมีอาการเจ็บๆแปลกๆยังคงไม่สดชื่นยังคงไม่แข็งแรง การ์ดใบสุดท้ายนะครับเป็นชาวประมงหาปลาคือฉันอยากได้ปลาอยากได้บุญก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะคุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการทำบุญที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะนะครับเขาอาจจะเจ็บป่วยจากสิ่งที่เขา เป็นอยู่ก่อนเสียชีวิตเนี่ยก็เลยทำให้บุญนั้นยังไม่เพียงพอนั่นเองครับสุดท้ายแล้วไพ่ใบสุดท้ายเปิดออกมาว่าบุญไม่พอนั่นเองเนี่ยไม่ใช่ว่าอาจจะมีติดขัดด้วยแหละแต่สุดท้ายบุญก็ไม่พอสำหรับเขาใครที่มีดวงวิญญาณของบ้านสีแดงนะครับส่ง พลังนะส่งบุญให้กับบ้านสีแดงเยอะๆเพราะว่าค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดอยู่ต้องการพลังบุญเยอะมากๆนะอย่าลืมส่งให้เขากันก็แล้วกันนะครับเขามาขอส่วนบุญแบบคำใหญ่ๆคำโตๆเลยเนี่ยคำใหญ่ๆคำโตๆบุญใหญ่ๆบุญไหนใหญ่ร่วมให้เขาหน่อยนะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะทำให้เรานั้น ได้รับรู้ว่าเขาต้องการบุญใหญ่ นะครับนะ